สวัสดีค่ะ แอดยีนพารวยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้แอดยีนพารวยก็จะพามาชมแนวทางนิเคอิบ่ายนะคะหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เด่น เด่นรูดเด่นวิ่งนะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะ วิ่งได้รูดได้นะคะ ก็เมื่อวานนะคะ วันที่สิบแปดเดือนห้านะคะ ก็ให้เด่นแปดรูดแปดนะคะ วิ่งแปดนะคะ ก็ให้เม็ดเดียวก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ตัวที่เน้นเมื่อวานก็ไม่มานะคะ มา ตัวที่ไม่ได้เน้นนะคะสองตัวตรงๆเนาะ แปดสี่นะคะ ก็ สายวิ่งสายรูดก็น่าจะโอเคนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมต่อในงวดวันที่สิบเก้านะคะ ว่าจะเป็นหมูหรือจะเป็นจานะจ๊ะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางชมเพื่อความบันเทิงนะคะ รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ในงวดวันที่สิบเก้านะคะ หนึ่งเม็ดเดียวนะคะ หนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ให้เด่นแปดรูดแปดนะคะ วิ่งแปดนะคะ ก็ยัง ก็ยังตามแปดอยู่นะคะ ยังตามแปดนะคะ เด่นแปดนะคะ วิ่งแปดรูดแปดนะคะ ก็ตัวที่เน้นนะคะ ก็จะมีแปดสอง แปดสาม แปดสี่นะคะ ก็แปดห้า แปดเจ็ด แปดแปดนะคะ แล้วก็แปดหนึ่งนะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้จ้าสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีจ้า